คราบเลือดที่ปรากฏเนี่ยเขาเรียกว่ายูโรเลียนอินเดียน นะครับเพราะฉะนั้นไปคิดเอานะครับว่าคนที่ที่ส่งมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูบังเอิญผมเนี่ยมีโอกาสได้พบภาพ ครั้งแรกที่ กลุ่มคนส่งมาให้ผมเนี่ย เป็นอย่างไรแล้ววันที่ผมไปพบผ้าในวันที่เปิดเนี่ย ลักษณะมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนเหมือน ครั้งแรกยังไม่ได้มีการนำไปทำอะไร และหลังจากนั้นส่งมาแล้วมันมีการนำไปทำอะไร คราบเลือดมนุษย์อันนี้ยืนยันว่าเป็นเลือดมนุษย์แน่ๆแต่ไม่ใช่เลือดมนุษย์ของผู้หญิง นะครับสื่อมวลชนจะได้สรุปและไม่ใช่เลือดของ น้องแตงโม และผ้าดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นผ้าของ ผืนเดียวนะครับที่ปรากฏกับน้องแตงโมเนื่องจากในทางสืบสวนเนี่ยเราพบว่ามีร่องรอยการขาดอยู่เดี๋ยวผมจะเอาภาพเนี่ยให้ดู แล้วก็ร่องรอยของการถูกกรีดของมีคมอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ปรากฏนะครับ เส้นผมยืนยันได้เลยครับเป็นเส้นผมผู้ชาย นะครับก็ยังคงเป็นลักษณะเดียวกันหรือตัวเดียวกันกับคราบเลือดนั่นเขาเรียกว่ายูโรเลียนอินเดียนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะได้ให้คุณหมอได้อธิบายทราบ แล้วคราบดินที่เรามีการนำมาเปรียบเทียบนะครับก็พบว่า มันไม่ใช่ดินทราย ที่ตรงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ สิ่งที่จะบอกต่อก็คือว่าการกระทำดังกล่าวของคนที่นำมาเรื่องนี้ ฝากพี่น้องประชาชนให้รับทราบว่า มันทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมานั่งทำงาน แล้ว สืบสวนเรื่องนี้เนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก นะครับ ดังนั้นใครส่งอะไรมาก็ตามเนี่ย ต้องควรที่จะ พิจารณาก่อนว่ามันเป็นเรื่องของ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคดีหรือไม่ แต่ถ้าคิดว่าทำพยานหลักฐานเท็จตรงนี้ขึ้นมาผมเรียนว่า ผมไม่ปล่อย เดี๋ยวผมจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย